จุไฟที่เทิงเฮือนเนาะเจ้าเนาะกันเนาะ เฮาคือเจ้าคือบ่ลองกันน่ะเจ้าคือบ่จุจุตารางค่ะน้อง
ข่อยย้านล่ะข่อยมันมันค่ำข่อย ข่อยนึ่งข้าวแต่ค่ำข่อยย้าน
อืมแบบสิไอ้แฮงย่านแน่ไอ้ ยังมันใหม่เฮือนเจ้า แม่พี่น้องเอ้ย โห ยังมีไฟอยู่เด้ผู้ <laughs> โอ้ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาพ่อมาเจอกับบ่ยาในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเลย คือพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องจำได้บ่เนาะ เพื่อนเล่าหลังนี้คือเก่าพี่น้องเลยเนาะ ก็คือ เข้ามาบ้านตะนางทั้งเส้นทั้งบ้านตะนางแหละพี่น้องเลยเข้ามาแล้วก็ มาหาเคสเคสหนึ่งพี่น้องเลยไปแล้วเพิ่นบ่เพิ่นย้านพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ข่าวข่าวเรื่องอ่า จับเอาน้อยๆพี่น้องเนาะมันมัน มันหลายพี่น้องเนาะเพิ่นได้ย้านเนาะกับปกติเพิ่นพี่น้องเฮาเป็นคนแปลกหน้าพี่น้องเนาะ ก็เลย อ่าเข้ามาเบิ่งครอบครัวนี้เลยพี่น้องครอบครัวที่ เอ่ออยู่เล่าแหละพี่น้องเฮือนแหละว่ามันเล่าเนาะยังว่าก็ยังคือเก่า เอ่อ นี่เด้ นี่เราเลยพี่น้องเลย อยู่ไฟอยู่เทิงเฮือนเลยเนาะเนี่ยแต่ย่านช่วงนี้เนาะ เออเราต้องบริยานมันใหม่เฮือนใหม่ซ่านเลยพี่น้องเลยเนาะ น่ากลัวดิ เออ เอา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 แต่ว่าแล้วพญาสิไป หาเจ้าของเฮือนก็ก่อนพี่น้องเลยเนาะ ไปพี่น้องเลยเนาะ อ่าสบายดีละฮ้อนบ่ สบายดี เออ ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเพิ่น แดดแห้งฮ้อนนี่เพิ่นว่าได้ไดล่ะ ฮ้อนนี่ภาษาละเทิงเพิ่นว่าได้ได นึก เออ
นึก
นึก นึกนี่ฮ้อนแล้วเนาะ โอ้ เจ้าบ่ย่านระบ้าวบ่ลูก ระบ้าวตับเด้ เออ ช่วงนี้ข่าวเล็กน้อยคนเอาเล็กน้อยหลังเนาะช่วงนี้เนาะ มีอยู่บ่ มีนี่เพิ่นซ่าอยู่บ่
น่ะ
คนมาเล็กน้อยมีอยู่บ่บ้านนี่
แม่
มีอยู่บ่บ่ย่านที่เฮาบ่
มันน้อยอะธรรมดาก็
อืม ฮ่าตา ลองกันเนาะ เรากำลังตำข้าวเนาะสาวเอ้ยสาวของเจ้าน่ะ จะซื้อยัง
ซื้อนางเก็ต
ฮะ
ซื้อนางเก็ต
น้องอังกฤษ
โดย
ปานว่าฝรั่งพี่น้องกันเนาะซื้อแล้ว
ลาน
เอ่อ กำลังตามข้าว ตามข้าวมาบ่ บ่มีข้าวกินบ่
เออ
เออ
ตำซอยยา
ตามซอยหญ้าใช้หญ้านะ
โดย
หญ้าบ่นี่ แม่ของผัวบ่
โดย
อืม บ่มีห้องสีบ่อยู่พี่นะ
บ่มี
ไฟฟ้าก็บ่ได้ลงเลยเนาะมีแต่เสาใช่เนาะ
บ่มีเงิน
อืม จ้าจ้า ป้าฮ้อนเอ้าพี่น้องเลยเนาะ ไปแม่เด้อ
อ๋ออ๋อ
เล่าไปซะนี่นะ เล่าไปยาจ้ะบ่
โดย
โอ้ น้องอังกฤษ
คือมัน
อันนี้น้ำไม่ใช่ชะน้ำน้ำไม่ใช่นี่
มาแตะห้วยตะคนมัน
โอ้ต่อกันมาแต่ต้นบ่นี่ ก็ดีแท้เนาะ จะจะเอาตำตำ
และหอมกล้า อ่อนมอมเด้อเจ้า
ฮึบ
เจ้าน่าพยันหา
เฮ้อ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยขนาดเราใหญ่เนาะ
เออ
เออ
ลา
ร้านใช่ป่ะ อ๋อ
แม่เฮาเอา เอา ครอบครัวบ้านแกงลัง
อืม ฮ่า ยังดีเด้อเพิ่นบ่ย้านเนาะเพิ่นเนาะ ไปบ้านอื่นรถเพิ่นย้าน ย้านว่าอ้ายมาเอาเด็กน้อยว่าซั่น เออย่านมาเอาย่านมาเอาเด็กน้อย นี่อยู่บ่มีคนมาเอาอยู่บ่อยู่บ้านนี่
มันจอดหน่อย
ไม่เงิน
ฮะ นี่แบบมีคนพาอยู่บ่ท่านี่ นี่บ่ ไปมาเอา มาเอาตับเด็กน้อยบ่
บ่มี
เอามีเนาะ โอ้
เจ้าอ้ายก็
อ่ะพี่น้องเอ้ยตำข้าวตำน้ำเนาะ ครับ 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 ตำเป็นบ่ล่ะตำเป็นบ่
เออมันไปตั้งใจ เขามันตั้ง
อืม เจ้าก็ลงนอนอยู่เฮือนนำบ่เดี๋ยวนี้
นอนอยู่เฮือนที่
บ่ฮ้อนบ่
พอนะ
ฮ้อนเลยเนาะ
บ่มีเฮือนอยู่มัน
เออ ผัวเจ้าได้ซะ
ไปทำจ้างแล้ว
ผัวไปรับจ้างคือเก่า
โดย
ลูกผัวเราบ่ลูกน้ำมันเลยพี่น้องเอ้ยผัวนี่เนาะ เออ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อข้าว เฮ็ดให้
เข้าไฟสานี่
เฮ็ดให้มาหลายแล้ว
อืม
เอาลูกนึง
น่ะเอาเจิ้งน่ะเอา
เฮ็ด
อันนี้เข้าไฟสานี่
ได้ยาวแล้ว
ทำยังไงเนาะ เออ
เข้าซื้อน่ะ
คือว่า
เออ
คนไปขายอยู่นี่
เต็มรถคนได้
ไปซื้อแล้ว
ชื่ออะไรนี่นะ
ปหนึ่งสามแสน
ขอหนึ่งสามเซนเขาเปียกเลยว่า ก็เขาเปียกเลยว่า โอ้ ครับแล้วก็มาตำอีกเนาะ เพื่อที่จะกินข้าวพี่น้องเนาะ นี่เลยตำข้าวเลยเนาะ ตำแล้วก็เป็ดไก่ก็ได้กินเนาะพี่น้อง อืม
เขานาแล้วนี่บ่แม่นนะเขาให้
พอแล้ว อืม แต่ตลาดตะกี้เนี่ยไม่ได้ไปเลยเลยเนาะ เด็กน้อยเด็กนี่ไม่ได้เข้าตลาดได้เนาะ
มันย่านคนละคนมันละ
มัน ย่านคนละคน
เด้อ
บ่ย่านข่อยบ่ซะ จำนี่พอได้กินแล้วนี่แ
เอาอันนี้ก็
ย่
ตบเด้อันเจาะตะกลัดอันดึม
เมื่อมือแทนกับลูกชิบดมใช่
เออ เออ
คนคนเรามัน เบิ่งอยู่บ้านมันคนรักเด็กน้อยและเอาเด็กน้อยในนั่นแหละบ้านขอยย่าน
ฮะ มี โอ้อยู่สวรรค์นะมีคนเอาบ่ เออข่อยมาเอาคนได้เนี่ย
ขอย่านเจ้าเคยเห็นแล้ว
เจ้าบ่ย่านบ่
บ่ย่านไม่เคยเห็นแล้วเจ้าน่ะ
เอาบ่บ่นี่แหล้วเจ้า เออเนาะเดี๋ยวข่อยมาเอาดีได้ซะเอา ข่อยเป็นสายเอาเล็กน้อยบ่
เคยเห็นแล้วตะกี้นี่เจ้า
อืม
เขาย่าน เป็นคนบ่เคยเห็นขอย่านนะ
ความ <laughs> เอามาละมาเมื่อกี้นี่ได้เขาย่านเขาจะบัดจอดลงไปว่าสิ ไปหาย่านแลนอุ้มลูกอุ้มเต้าแลน บ้านนี่ยังบ้านมาหันบ้านยังก็ บ้านอยู่นะ
นี่บ่ บ้านตะนาง
มาตะนางบ่
บ้านตะนางที่สอง
อ๋อ จ้าจ้า
อ้ายเจ้าไว้โตเจ้า
เพื่อจะได้ เพื่อจะได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะ
ก็
แน่แน่เด้ เด้
อืมปประมาณจักชั่วโมงต่ำนี่
เฮิงจะมองเงย
ฮอตละสมองมัน
อ่าจ้ะ เพื่อจะกินข้าวกินน้ำเนาะ เออ เฮือนเราก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเนาะมายามใดก็เฮือนน้องอังกฤษเนาะ อังกฤษชื่ออังกฤษพี่น้องเอ้ยเว้าภาษาอังกฤษเป็นบ่ ชื่อชื่อเนาะ
ซื้อมันแหละบ่เป็นละมัน
ลูกจะได้ลูกจะคนนะเจ้านะ
พนึง
ได้ลูกผู้หนึ่งบ่อ๋อ ใช้ชาไปใช้ใจนี่
มันยังจะว่า
อันเบะ
นอนบ่
นอน
อืม
นอนเฮือนยาม
กลางเว้นนี่มาอยู่นี่มาอยู่เฮือนยายได้เจ้าเนาะ มันนอนบ่ได้อยู่หั่นน่ะมันหนาวเนาะ เจ้าจู้ไฟใส่ทั้งเฮือนเนาะ
โดย
เก่งอีดีเนาะ ข่อยยันใหม่เฮือน
บ่เอาแล้วมันมีเฮือน มีเฮือนอยู่
ข่อยยันใหม่เฮือนเจ้าเลย
ครัวบ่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 เฮ็ด
ผัวผู้บูเฮ็ด
บ่เฮ็ดเฮือนครัวไปละ
ผัวบูเฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ดลูกเป็นบ่ เฮ็ดลูกน่ะเป็นเนาะเออ แต่ว่าเฮ็ดเฮือนบ่เป็น เอ
เสาซี่แล้วบ่มีตะปูแล้วบ่มีบ่มีเงินมันละบ่มีตะปู
อ เอาแล้วไปรับจ้างนี่ซะ
โดย บ่มีเงินซื้อตะปูบ่มีเงินซื้อเสาซี่ในนั้นแหละแค่บ่
เราไปรับจ้างเราไปเฮ็ดเวียกหยังเกาะ
อยู่เวียดมันนะ
ไปเฮ็ดอยู่เวียดบ่
โดยอยู่ชายแดน
อ๋อ
ไปทางให้มัน
ทางให้ ในมือเท่าไรนะ
แสนห้า
โอ้ ได้หลายเลยฮะ พอไปพอมาอยู่สแสนห้าเนาะ พอ พอเฮ็ดอยู่แล้วรถเพิ่นเลยบ่
นอนอยู่คนเดียว
อ๋อ
ไก่
มื้อใดเรามาบัดนี้
โอ้โห
เออ ลนได้มะ
ดนละมือมัน
ลน
แล้วทางแบบนี้
อ๋อ ป้าตะ
ง่ายเลย
ตำข้าวพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้กินเพื่อสิได้กินข้าว ตำคุคนบ่นี่คือบ้านนี่
มันตำแบบนี้แหละ
ไผก็ตำบ่ อืม บ่ได้สีพี่น้องเนาะ
บ่มีเงิน บ่มีเงินซื้อ
ถ้าสีไปสีใช่
บ้านตะระกัก
มัน มันดงบ่
บ่แม่นบ้านตะระกัก
บ้านตะละกักอยู่ทางไหน
อยู่พุทธ
พุ่นไปไหนไปทางไหน
บ้านเทือฮู้บ่บ้านเทือบ่
ไปทางไหนบ่
ลงมาที่ที
นี่ทางนี้แหละ
อ่าเพิ่นมีห้องสีบ่
่ลงปะใจฮะ
นี่แหละ
อืม
ลงมาใจอันนั้น
โอ้เพื่อแต่เพื่อแตนเรากับพี่น้องกันเนาะ อ่าได้บ่
เมื่อยแห้งกับมือ
<laughs>
ยังมาแล้ว
โอ้ยแก
ฮึบ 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 ฮึบ
แล้วกัน
เฮ้
เมื่อมือ
เมื่อยดิเพิ่นเนาะ
ฮบฮบฮบ
ใช้น่ะสิย้ายไปใช้ เออ
หยอดลูก
ฮอนเอาพี่น้องเลย อืมบ่พัดบ่บ่พัดบ่ พัดก่อนเป็นหยังมันมันแตกบ่แหละ
ตำยังแล้วเลย
ตำมันนี่ยาอะไรบ่บัดนี้
ตำนี่แล้วเลย
อ๋อ ฮึบ
เอาอุ่นนี่
ฮึบ อีหล่านี่เป็นไผใส่คู่ปากก็ว่าเจ้าน่ะ ชื่อหยังเจ้าน่ะ
ซื้อนางหอม
ต้นหอม โอ้ ฮึบ โอ้ ต้องตำข้าวกินเป็นได้พี่น้องเนาะคุณข้าวไปตำเป็นอยู่บ่ คุณข้าวตำเป็นบ่ เป็นบ่เจ้า บ่เป็นแล้วเคยเบิ่งเลย จักไปกินเลย
ห้าทอน
เออจักไปกินแล้วเคยเบิ่งเลย คุณจักแต่ว่ามันคือลืมปุ๊บกันแล้ว เออ
ด่างนคร
ฮอนเอาดิ
อ่ะ ไอ้กี่บ้า
มาเบิ่งบรรยากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแนวเนาะ
เขาบอกลูกแบบมาเกลือ
เอ่อ
เกลือเปียหมู
เปลี่ยนแนวตอนแรงๆช่างว่ากันออกมาหาน้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อพัดได้บัดนี้บ่
จากก็
นี่ชั่วกูแหมละอันเอาตัง
แต่ดงอ่ะเธอเว้ย
แต่แต่แต่
พัดเลยพัดเลย
เจาะ
อยากนอนนะบัดทางนี้ เลย มาพันควายเหรอ พันควายได้แล้วอ๋อนั่นบ่ตอนทอดเสื้อน้ำเต้าเลยเนาะ เออ น้ำนี่มันได้ได้ได้ไหลลงไปเนาะ ไหลตลอดได้นะน้ำนี่เนาะ
น้ำห้วยบ่เฮ็ดน้ำนอง
เออ ไหลตลอดบ่นี่ ตลอดปีได้บ่ อืม คักคักคือยังไงเนาะ น้องอังกฤษพี่น้องเลยแต่ว่าอังกฤษบ่เป็น พอแล้วบ่นี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่
โดย
อ๋อมีแต่เก็บเอาเนาะ มีแต่เก็บเก็บเก็บเขากากออก มาบัดนี้ มากินกับหยังเนาะ บ่มีอาหารกินบ่
บ่มีอาหารกิน
ได้เป็ดนี่
เป็ดยาว
เป็ดหมูมันน่ะ
เอ่อค้อนใส่รถนะ ปิ้งบัดนี้โอ้โกย
บ่มีเป็ดบ่มีไก่
บ่ของไผซะ
เป็ดอยู่บ้านนี่
เป็ด เป็ดอยู่บ้าน
เอามาเอาชนะกันเดียว อันก็
อ่า
ท่านเอาอย่าง
เราเก็บข้าวกากแค่ไหนพี่น้องเนาะ
พวก อย่าไปยังไงอ่ะ เยอะอยู่นะ เยอะแล้วค่ะ
เล็กน้อยนั่งคลอกคงแบกอยู่พี่น้องเนาะ เออยังใครแต่ว่าเพิ่นบ่ย้านเนาะบ้านนี้ดีแล้วล่ะ เออ
นอนหนุ่ม
ไปบ้านอื่นเพิ่นย้าน ย้านคนมาเอาบีไปซั่นย้านคนเอาเด็กน้อยย้านคนเอาคนไปซั่น เออ เอาไปยังแต่ข่อยยัง บ่มีเนื้ออยู่ในกิน
บ้านตะนางไปช่องเนี่ยยานเจ้าบ่
ฮะ
เจ้าว้าวบ้านตะนางเนี่ยยานเจ้า
แม่น ย้าน
ยานและคน คนไปทางเลยเก่าเว้ามันคนรักเด็กน้อยนะ
เอ อเพิ่นเอาแต่เล็กน้อยบ่ ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้เอาบ่
จักคอยบ่ฮู้
<laughs> โอ้
ได้ยินหมู่แต่เว้านำคอย
เอ อ
คอยคอยบ่ฮู้นี่นะ เฮ้ยคอยเป็นเจ้าคอยก็ย้านคอยเคยเห็นแล้ว
อืม
เคยได้เจ้าสัมภาษณ์เห็นคอยคอยก็ย้าน
เว้าบ่ได้เด้อเจ้าข่อยเอาข่อยก็เอาเล็กน้อยกันบ่จัก <laughs> ครับ
เจ้าอยู่อยู่ไสจ้ะ
ฮะ
เจ้านะ
ข่อยมาแต่สวรรค์พุ่นเด้ ว่า ข่อยมาแต่สวรรค์พุ่นเด้ข่อยก็ ข่อยสิเอาไปจังเด้เล็กน้อยล่ะบ่ มึงมีไอ้นี่มึงมีข้าวให้เขากินหรอก อืมบักคักดีเนาะพี่น้องเนาะจนมึงมีข้าวกากเนาะแล้วแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
แล้ว
อืมแตกคักดีเนาะตำข้าวงามดีสาวเลย เออแต่ แล้วพี่น้องเอ้ย เอ้าเฮียน้ำ ฮ่า
เจ้าเอาละเด้อ
ตาโต้จิตใส่ตู้จิต ใส่ตู้จิตเยหาง ตู้แต่
ก็ก็ก็ เกือไก่เกือเป็ดน้ำพี่น้องเอ้ยเป็ดเจ้าบ่แม่
เป็ดหมูมัน
เป็ดหมู <laughs> เอาแล้วเป็นยังนะครับเนาะปิ้งแล้วเป็นยังเนาะ ยังมีอาหารกินนี่ เพิ่นขายตัวได้เป็ดอยู่พี่นี่
จักบ่รู้
อ้าวบ่เจ้าบ่เคยซื้อบ่
ไม่กินซื้อ แล้ว เออ
อ่า ฮ้อนเนาะน้องเนาะ ฮ้อนเพิ่นว่าอะไรก็ลืมนะ นึก นึกนี่คือฮ้อนรถพี่น้องเลย <laughs> เออ หานึกนี่ฮ้อนรถเลย
เออนึก
นึกนี่ฮ้อนบ่แม่
นึก
หนาวนี่สะเงียดเนาะ เออ บ้านนี่มีจักจักหลังคาเลย
ชอบ
สิบสองหลังคาหนึ่งบ่ เออ แม่นบ่ครับ จะเข้าโรงเรียนอยู่บ่ จะบ่ได้เข้าโรงเรียนเลย โอ้คือว่าเข้าโรงเรียนบ่ครับ ขี้คร้านบ่
ชอบยามเราทำ
เออ
เอาเงินมาให้
แล้วได้เนาะ
อันว่าหอมไว้ท้าย
เดี๋ยวขนมให้เราก่อนเป็นอย่างไรเนาะกินบ่ขนม
หอม
ฮะ
กินนะ
จะบ่ยังไข่มาเบื่อบ่ เออ
ฮะเวลา
เออไปสัตว์ไป มือกันก่อนไป
เออเราคือ
อืม เบิ่งเงินเราแล้วก่อนพี่น้องจังหน่อยเนาะ เออ
มา
เปิดรถนะบ่เสียงเอาขนมก่อน เสียงเอ้ย นี่แหละพี่น้องก็เพื่อนเล่าเนาะ เนาะ เออ อันนี้คือเฮือนได้พี่น้องเลยเนาะพอเป็นเล่าเลยเนาะ เฮือนแต่ว่ามันเป็นทรงเฮือนเล่า เนาะ แล้วก็ต้มขนมให้เราก่อนเนาะ พอเลยกิน อ่า นี่แหละ เฮือนเราพี่น้องเลยเนาะ อืม เฮือนแท้ๆแหละพี่น้องเลย ครับ อันนี้คือ หมองอยู่หมองนอนเราพี่น้องเลยเนาะ อ่า จะนอนนำกันจักคน จุฟืนจุไฟอยู่นี่พี่น้องเลยเนาะ เออ จะนอนนำกันจักคนนะ
ผู้นึงค่อยนี่นะ
ลูกจะได้ซะ
ลูกข่อยอยู่นี่ซอกับลูกข่อย
นอนกับลูกบ่
ได้
โอ้ ป้า อยู่เลยได้อันนี้บ่ น้อง ป้าสั่งนอนในเนาะเจ้าก็เนาะ แน่นอนเลยดิเจ้าก็กล้าจุไฟที่เทิงเฮือนเนาะเจ้าเนาะก็เนาะ เฮาคือเจ้าคือบ่ลองกันน่ะเจ้าคือบ่จุจุตารางค่ะน้อง
มันข่อยย้านล่ะข่อยมันมันค่ำข่อย ข่อยนึ่งข้าวแต่ค่ำข่อยย้าน
อืมแต่พี่ไอ้แหงย่านแน่ไอ้ ยังมันใหม่เฮือนเจ้า แม่พี่น้องเลย โห ยังมีไฟอยู่เลยผู้ <laughs> โอ้ เอาลองเอา ขนม
ขอบใจเด้อ
โดย เอ้ยเนาะพี่น้องเลยแต่กระบะกระเบาะเนาะอ่ะ อ่ะให้ไปซื้อปลาแดกมึงด้วยโดยโดย
ใจละลายเด้ อ
ไอ้กะมาเยี่ยมมายามผ่านมาชื่อนี่แหละก็เลย ดีใจที่เจ้ายังบ่ย่านอ้ายเด้อ
โดย
มีแต่ว่าอ้ายจะออกไปป้าก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
อยู่ดีมีแห้งกันแหละเนาะ สู้ๆนอนไปก่อนจักมือผัวมาหาเจ้าเทื่อนึงนะ
บ่เมื่อหมดแต่ทางให้แล้วเมื่อ
ฮะ
หมดแต่ทางให้เมื่อ ทางให้อยู่พุ่น
ผัว เดือนหนึงก็มาเดือนหนึงแล้วมาจักเทื่อมาหาเจ้านะ
บ่เมื่อ
บ่ได้มาเลย
โดย
เอาสั่งว่าแต่เอาเงินมาให้เมียจักจักเทื่อจ้ะ
บ่เอาเงินนี่แหละหมด หมดทางนี่แหละคนเอาเงินก็เมื่อเลยแบบนี้แหละ
โอ้เบิดงานแล้วก็ช่างมา
โดย
เราเอาเงินมาให้เมียแต่ละเทื่อเท่าไหร่
แสนห้านี่แหละ
แสนห้า บ่ว่าดอก
พอ พวกข่อยไปเว้านำข่อยจะอยู่เฮือนเด้อข่อยด้นแล้วข่อยไปรับจ้าง ด้นก็ด้นแล้วข่อยทามันแหละ
อืม
มีข้าวกินแน่นอนบ่
โดนก็โดนนะติ อยู่ผู้เดียวที่นอนผู้เดียวอันนั้นน้องสองคนกับลูกติ โอ้ยมันแบบ อัพ
อย่ามาเลยมอง
ไปเบิดเลยพี่น้องเลยเนาะ แบบ อยู่นำบ่ได้ดอก
ทำไมมาที่เราสะอุ่นนี่ล่ะ
พี่น้องเลยเนาะ
บ่
เออแต่ โหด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 ไปสะลงแม่น้องมันหนักมันฮ้อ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 น อยู่มันเจ้าบ่ได้ดอก เออ
มาเถอะมอนแม่อัน
ฮ้อนเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะอย่ามาเยอะ
ฮ้อนเอาพี่น้องเลยเนาะ เออ ลูกเราตื่นแหละเนาะ อาสาพี่น้องก็มีแต่ว่าทั้งหมดเองก็สิได้ออกไปก่อนพี่น้องก็ผู้ดีมาหาครอบครัวครอบครัวนึงน่ะเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เพิ่นบ่อยู่เพิ่นย้านเนาะพี่น้อง มายาวก็เลยเออ ลูกเจ้าบ่นี่นะ
โดย
อืม เราฮ้อนเนาะ
ออนละ
ฮ้อนติ
จังเลย
เออ ฮ้อนบ่อีหล่ะ เออๆผู้หญิงบ่
จัง ยิง
เอ
นางเซอูน
อ นางไซโอน
โดย
โอ้โอ้โอ้
คนอามเลย
จ้าจ้าจ้า ป้าสามีได้เอาไปป้ากันเลยสวัสดีน้องเด้อเนาะ
เขาจะละลาย
โดยจ้าโดยป้าโอเคสพี่น้องกันมีแต่บ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงนี้ก่อน ขอขอบคุณขอบคุณหลายเนาะ มาเยี่ยมมายามน้องอังกฤษพี่น้องผ่านมาทางนี้เนาะ โดยพี่น้องเลยขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกท่านเนาะความเจ็บบ่ให้ความไข้บ่ให้มีนะพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องสบายดี